การเป็น Opening Show ของทีม Master ลูกเกดเนี่ยเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กๆได้เดิน fashion โชว์แล้ว pattern ก็เป็นการดีไซน์โดย Master ลูกเกด
โชว์เปิด Master Mentor ลูกเกดน้องๆทุกคนทำได้ดีหมดเราเซอร์ไพรส์มาก
รู้สึกว่าเด็กๆเขาก็ทำได้ดีมาก ดูโก้ดูสง่า ก็เป็นสิ่งที่ Master ลูกเกดต้องการค่ะ
ว้าว
อยากบอกเด็กๆทุกคนว่าพี่เกดภูมิใจในน้องๆ ทุกคนเดินดีมากดีค่ะน่าภูมิใจจริงๆแล้ว mentor ของเขาทุกคนก็น่าภูมิใจด้วยค่ะ
ว้าว
ขี่ม้าเป็น
หล่อเลย
ชอบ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 ดีมาก
โอ้ยขนลุกเลยจะร้องไห้แล้วเนี่ยแบงค์ออกมาคนแรกนี่ทำได้ดีมาก
ลูกสาวเปล่าเนี่ยเธอขโมยซีนได้เต็ม
แบงค์เดินดีมากควบคุมม้าได้ดีตอนท้ายถึงม้าจะหยุดก็ไม่ได้พังอะไรมากมายหน้าดูไม่เป็นกังวลด้วยม้าหยุดม้าหยุดม้าหยุดค่ะ
ลงได้ลงได้
แกจะแก้ปัญหายังไงลงดี
เก่ง
ดี
ดีมาก
เราประทับใจมากแบงค์ออกมาคนแรกนี่คือเราขนลุกเลยทุกอย่าง perfect หมด
ฉันว่าเขาไม่รู้จักนิสัยม้าตัวนี้ม้าไม่ให้ความร่วมมือเลย
คือวันนี้ mentor สัญญาน่าสงสารแม้กระทั่งม้ามันก็ไม่ให้ความร่วมมือ
Don't worry don't worry don't worry
ตอนนี้ฉันว่าเขาไม่ได้เป็นนายแบบแล้วเขากลายเป็นคนเลี้ยงม้าเธอ
Well
ไปลูกพู go
ถ้าฉันเป็นเขาฉันจะไม่พาไป pattern เดิมอย่างนี้แน่ๆ
ใช่จะต้องแก้สถานการณ์โดยการออกไปเลย
He tried his best.
สวย
โอ้ยดูเป็นเจ้าชาย
ดีมากคิม
ดีจังเลย
พอคิมออกมาเนี่ยมันกลายเป็นแบบโอ้โหหล่อจังเลยนึกว่าเจ้าชายจากอังกฤษอะขี่ม้ามา
ลงมาค่ะ เย้
เฮ้ยลงเท่ด้วยลงเท่ด้วย
เดี๋ยวซิเดินได้ไหมอ้าวได้นะ
คิมทำได้ค่อนข้างดีเราก็รู้สึกในรอบม้าเราค่อนข้างไม่ห่วงละ
Yes cool cool ทำให้ดีนะลูก กลับเลยดีมาก
ดีมาก
ทุกอย่างไปได้สวยมากครับก็แค่จังหวะสุดท้ายหยุดมานิดนึง
นั่นนั่นนั่น
ดึง
จอดเลยบอกแล้วว่ามันกลัวเงา
รัศมีเขาหน่อยนะอย่าทิ้งกันเอาหน่อยแบบช่วยกันหน่อยนะ
ดึงลูกไป come on ไปไป
เย้ คุยกันรู้เรื่องเว้ย
ฉันชอบอันนี้นะฉันว่า pattern น้อยดีแล้วฉันกำลัง
ชอบมาก
กำลังอิ่ม
กำลังดี
ในเซตนั้นเนี่ยต้องยกให้คิมทีหมัวสว่าเลยค่ะ
เอาไปไหนอะไปไหนอะ
It's a battle honey
เราไม่รู้อะว่า battle มันต้องทำแบบนั้นได้แบบที่หมูทำอะไรอย่างเงี้ย
ผิด pattern นะ
It's a battle baby
เขาขโมยซีนไงเธอแค่นั้นเองไม่เห็นมีอะไร
ดี
Very good
ฉันว่าดี
มีหมุนด้วยผู้ชายหมุน
ผู้ชายมี full turn ด้วยเหรอ
พี่หมูแหละครับ พี่หมูก็สอนมาครับ
ที่เดินดูดีแล้วเด่นที่สุดคือคิมค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีการแย่งซีนแต่ดึงความสนใจของเราเนี่ยไปที่ตัวเขาดีดีเหลือเกิน
แผนที่วางไว้ก็คือให้น้องบัวลอยเนี่ยอยู่ตรงนั้น แล้วผมก็ปล่อยมันแล้วก็เดิน
รู้มุมกล้องด้วยนะควายอ่ะ
นี่
เอาซิได้เลย
ขอตบมือ
โอ้โหแล้วเดินไปหา
เดินมาหา แพ็คคู่เร็ว
ควายคะ
เธอปล่อยเขาไปไหน
Cut down, go back and get him.
ควายแล้วเร็ว
ผมก็คิดอยู่ตลอดว่าแบบมันก็คือ prop ไม่ต้องใส่ใจมากก็ได้ แต่ว่าตอนนั้นน่ะพี่ซอเนียก็บอกว่าจับมันก่อน
Go back and get him, don't worry.
เธอ
หลุด
ไม่ได้แล้ว
เธอหลุดแล้ว เมื่อกี้เขาน่าจะกลับมาเก็บแล้วพาน้องกลับมาเลย
คือเขาเนี่ยยังแก้สถานการณ์ไม่ได้ แล้วพยายามที่จะเดินต่อด้วย
โอ้โอ้
โอ้ยลูกเอ้ย
อีก เละละเละเทะ
กระจ่างออกมาเนี่ยค่อนข้างสเปะสปะ ทั้ง pattern ก็ดี ทั้งการควบคุมควายก็ดี
พังเลยค่ะ จบเลย คิดเยอะเกิน
พอกัจจังเห็นทั้งฟิล์มทั้งบอมมี pattern พิเศษกัจจังก็เล่นด้วย อันเนี้ยกลายเป็นจังหวะหางเครื่องที่ไม่ลงตัวไปหมดเลย
กลายเป็นเรียวตะยืนนิ่ง ๆ โกโก้ เท่ ๆ ชนะ battle ไปเลย ไม่ต้องเยอะก็สามารถชนะได้ค่ะ
วันนี้ไม่ตลก
That's cool.
น่าดีมาก
ดี
ดี
ป๊อปปี้ต้องถือว่าออกมาถึงกรรมการทุกคน ว้าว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 ต่อกันหมดเลย
มันเป็นไปตามแผนที่วางไว้ทุกอย่างครับ มีแค่อย่างเดียวคือช้างอะหยุด ช้างชื่อพ่อใหญ่ ผมบอกพ่อใหญ่ครับ เรารักช้างตัวนี้ เรารู้สึกว่าเราเป็นควานช้างจริง
ลุ้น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 น่ะ
ๆ ผมบอกพ่อใหญ่ครับ หนูขอสักครั้งนะ ขอให้ครั้งนี้มันออกมาดีที่สุดนะ เพราะหนูอ่ะอยากจะให้แบบเป็นโชว์ที่ดีที่สุดของหนูและของพ่อเหมือนกัน ผมเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
ถ้าเขาสามารถทำให้ช้างยกสองขาขึ้นได้ฉันจะให้เขาได้ที่หนึ่งเลย
อยู่ดี ผมก็เอาตัวไปนั่งตรงงาช้าง แล้วบอกยกงวง
ถามจริง เอาไปเลย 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 เอาไปเลย
ชนะเลิศ
เอาไปเลย
Magical Moment เนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรกที่ป๊อปปี้วันเนี้ย
พอดูแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่า ว้าว มันเป็นโชว์ที่ทำให้เราว้าวจริง ๆ เลยอะต้องปรบมือให้เขาเลย ดีมาก
นี่ชนะใจ
มีอะไรตลอด
It's a battle. Come on, it's a face off.
วันนี้เนี่ยคือรู้เลยว่าเมนเทอร์หมูอาซาวาเนี่ยทำการบ้าน เป๊ะมาก อันนี้คือ pattern ที่เมนเทอร์3คนเขา choreograph ด้วยกัน
แข็งแรงครับ แข็งแรงแข็งแรง
Everyone strong. Fun, strong, strong.
โอ้ว้าวสวย
สวย
Finale ออกมาดีมาก ความ organize ที่เกิดขึ้นจากความสามัคคี
เป็น finale ที่ร้อยเรียงออกมาที่ทำให้โชว์ทั้งก้อนมันกลมมาก
เด็กทุกคน shine เด็กทุกคนเท่ จบดี จบอลังการ จบสวย
เห็นความสามัคคีกันระหว่าง 3 ทีมค่ะ ไม่มีใครเด่นกว่าใคร ไม่มีใครแย่งซีน
เราสุดท้ายเราทำด้วยกัน
โล่งแล้วโล่งแล้วสวย
เพิ่งรู้ว่า 3 คนนี้รักกัน
รักกันค่ะ โชว์ทำด้วยกัน
ดีมาก
เอาละครับ ถึงเวลาที่เราจะประกาศคนที่ทำดีที่สุดในวันนี้ คือใครครับ
อยากฟัง
ครับสำหรับผู้ชนะในวันนี้นะครับ คือ
คือ
ป๊อปปี้ครับ
รู้แล้วเนี่ยเดาออก เย้
Hat trick Hat trick Hat trick Hat tricks ชนะไปก่อน ไม่รอแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Give me one second. I need to talk to your mentor. Mentor โทนี่เล่นเกมกับเราอยู่แล้วแหละเพราะว่าเขารู้ว่าพี่มี soft spot สำหรับเรียวตะ เพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าถ้าเล่นเกมมาจะเล่นเกมไป อยากถามโทนี่นิดนึง อยากจะเปลี่ยนใจไหมครับ กับการเลือกคนเข้าห้องดำพี่ไม่รู้สึกว่าเรียวตะอ่อนเมื่อวานนี้
การที่โทนี่ส่งเรียวตะเข้าไป โทนี่เล่นเกม
อันนี้พี่ได้คุยกับเบลตาหรือยังครับ
ยังไม่ได้คุยครับ ยังไม่ได้ทำการประเมินใดๆทั้งสิ้น
ทำไมอ่ะ หรือว่าตั้งใจจะตัดเราอยู่แล้ว เพื่อกระแสเหรอ
พี่ไม่ได้สนใจอยู่แล้ว มันคือเกมของพี่ว่าพี่อยากให้เกมนี้มันเป็นยังไง
คือถ้าเกิดพี่จะบอกว่าคนที่เก่งสุดควรอยู่
เดี๋ยวพี่จะไปดีเบตกับเด็กเอง อันนั้นเป็นหน้าที่ของพี่
ผมจะทำอะไรก็ได้ เพื่อสามคนกลับมาก็นี่ไงคือแล้วมันมีผลอะไรถ้าเกิดเปลี่ยนเราเขายังจะได้อยู่ไหม
เมนเทอร์โทนี่พูดเหมือนเด็กอมมือ จะเปลี่ยนคนเข้าห้องดำไหมแค่นั้น
จะให้เปลี่ยนใจให้ได้ พี่หมูอยากตัดใครเหรอคะ
ในเมื่อคุณจะตัดอยู่แล้ว มันจะมีผลยังไง
ถ้า you เปลี่ยนใจ you บอกทีมงานได้ว่า that's the best decision for the team.
ใช่ทางที่ดีที่สุดสำหรับทีมสำหรับผมคือผมอยากให้ทุกคนกลับมาครบในตอนนี้ 3 คน
That's my decision. มันเป็นหน้าที่ของพี่ จะเหลือกี่คนจะไม่เหลือกี่คนเมนเทอร์โทนี่ไม่มีสิทธิ์เลือก
แล้วพี่ทำดีที่สุดกับน้องพี่หรือยังอะ
Look who's winning.
เราแอบเข้าใจความหมายของเขาว่าการเล่นเกมคืออะไร เราขออนุญาตลองเล่นเกมทายใจพี่หมู
เมื่อกี้พี่ออกไปบอก mentor ของ you ว่าจะเปลี่ยนคนไหม พี่อยากให้โทนี่คิดให้ดี แต่วันนี้เขาไม่เข้ามา save you and I can easily take you out real that It's just a game. I really, really the master of the game. I can play whatever game I like. แต่วันนี้พี่จะไม่เล่นเกม ขอโทษด้วยครับคิม You're not the face. พี่บอกแล้วนะครับ ว่ามันคือการแข่งขัน พี่บอกตรงๆ พี่ไม่สนเลยว่า you อยากจะอยู่มีเด็กครบ3คนหรือกี่คน และพี่ก็ให้โอกาสโทนี่แล้ว พี่รู้ว่ามันคือเกม และเกมยังไงมันจะดีกับทีมพี่ที่สุด
โอเควะ for the show คงจะมีกระแสแต่เราเสียน้องเราไป
แต่วันนี้พี่จะบอกว่ากับคนบางคนอ่ะมันก็เล่นเกมไม่ได้ เพราะเด็กมันดีเหลือเกิน มันเป็นนักสู้เหลือเกิน
ความรู้สึกเราตอนนั้นคือแบบ เฮ้ย จริงปะเนี่ย โอ้เรียวตา มีความสุขมากครับ มีความสุขมากจริง
โอ้โหเหมือนแบบบางสิ่งบางอย่างแบบ
ธัญญาเมื่อวานอยู่พังจริง
พังตรงไหนคะ
แทบทุกโชว์เลย
อุตส่าห์นั่งอยู่เงียบๆ ไม่ยุ่งกับใคร เป็นกำลังใจให้ทุกคน
finale ก็ไม่ทำ
finale หนูปล่อยให้พี่ทำเพราะว่ามันถึงออกมาสวยขนาดนั้นไงคะ แล้วโชว์ออกมาสวยอลังการมาก พี่หมูเป็น mentor ที่เก่งมากชนะตั้ง 3 ครั้งต่อกัน เด็กๆ round of applause three times in a row, congratulations.
โอเค อาจจะปากหวานแต่ก้นเปรี้ยวแน่ ๆ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว คนที่จะอยู่ในรายการนี้ไม่ได้ใช้ปากอย่างเดียวนะครับ ใช้ฝีมือ
ป่ะ let's go พี่หมูวันนี้พี่หมูใจอ่อนมาก แต่พรุ่งนี้พี่หมูก็ลืมทุกอย่าง เพราะหนึ่งพี่ความจำเสื่อม แล้วสองพี่ไบโพล่า
เถียงเก่ง ทำน้อย อู้งาน
พี่หมูจะแขวะอะไรคะ
พูดตรงๆว่าพี่ไม่สน เพราะว่าพี่คือ master of the game
Love you long time จุ๊บจุ๊บ.